นี่ทุกคนเฮาได้เนอไม้มาทุกคนวันนี้นี่วันนี้เฮาวกะเศษแกงเนอไม้ทุกคน,นเนื่องจงากเฮากะหาปลาไม่ได้เฮาจะแกงเนอไม้ทุกคนเอ้ยนี่ นี่ทุกคนนี่เฮาจะทับทุกคนเฮาจะทับนี่มันจะแซบก็เฮาจักทุกคนนะเพราะว่ามันน้ำมันจะเฮาเป็นเนื้อเป็นคักนะทุกคนนะถ้าเฮาจักมันบ่นจะแซบปานไรอันนี้คือน้ำไม้ไลายด้อทุกคนเด้อน,นี่เด้อบ่่แมนนอไม้โบงนะี่ทุกคนน้ำไม้ไลาย ออลูกสาวบาทองสีตัวเองทุกคนนี่ไงสำนี้ถือว่าเอฟเอได้แล้วนี่ทุกคนนี่ขั้นตอนที่แกงน้ำไม้กับบาทองสีจะค้างน้าก่อนทุกคนต้มน้าก่อนนำหอนอย่างเอาน้ำไม้ลงทุกคนนี่แต่ว่าเรื่องการแกงน้ำไม้กับขึ้นกับขั้นตอนของแต่ละคนทุกคนเลยบางคนกับบอกรักน,นะบางคนกับเอาน้ำ ใส่กับน้ำไม้นมกันเลยข้างบ่ดเดียวก็ได้ทุกคนเลยเรื่องความแตกต่างกันนี่น,น,นี่ทุกคนฮาเอาลงน้ำไม้ทุนเรื่องรางจากที่น้ำพดนฮาเอาน้ำไม้ลงทุกคนเลยมันก็เริ่มคัมทุกคนเลยกับเนื่องจากบา่บาบ่าวตรงสีมาคัมทุนเลย ขอโทษขออภยัยทุกคนเดะทุกคนนี่รถที่บ้าทองซีไซเป็นพาณะเดินทางมาทุกคนกับมาจากนาบอหอดจุดสุ่มผาบังกับประมาณเจ็ดชิบกว่าทุกคนเลยกันี่แหละรถอ่าเก่งคู่บ้าทองซีคันนี้เทุกคนเลยกัยังมีมีเงินนะกะับบ้าทองซีก็ดีใจที่เอฟซีทุกคนที่เข้ามาติดตามเบิร์บ้าทองซีทุกคนเลย บ้านที่บบาทองซีอยู่นะครัเป็นบ้านที่อยู่ติดแคมปผู้ทุกคนเลยกับบ้านทองซีมาฮอดปี่กับคำกับประมาณอยู่อ่าซี่มงไปปลายทุกคนเลยก็นื่องจากว่ารถบบาทองซีอ็นขี่ไว้ไม่ได้ทุกคนเลยเนื่องจากว่ากับมันประเภททุกคนเลยถ้าเราขี่ไปไว้มันจะฮอนเดทุกคนเลยก็คือทุกคนเห็นนั่นแหละนี่ทุกคนนี่แต่เฮากับไม่ได้พักเน่าทุกคนเลย เอามีแต่พักขยงนแล้วก็มียานางทุกคนนำยานางบาตรุงสีซื้อมาแต่บาตรุงสีไม่ได้ซื้อเฮ็ดทุกคนเลยเอามาเอื้อเนี่ยเอาเอามาจากธรรมศาตา์เอามาตามโฮาให้ oh ไปหน้าทุกคน นี่นี่คือดำอย่านาาทุกคนอเอาเอามาปนครับเขบ้าเบอร์ก่อนเดี๋ยวเขาจะใส่ใน,น,ในมอหมดเลยทุกคนลันงจากรผัดังในทุกคนมาที่นี่นี่น้ำขุนอีตุย อ้าวมองอ,อึ๋งเีเยโอ้ถูกคนีลยสุดอายแต่บ่มีเฮ็ดตั้นเฮ็ดหูหนูมทุ่นเลยเอาเอาซำซำมีถูกคนน้ำจะนั่งอะมีแล้วนี่มาบนอลแนวน้ำจะนั่งมากบานโอ้โหถูกคนเลนี่น้ำจะนางทุกคน จวดเลยว้าคุณคุ้นไหมทวดเอ้แหมอเอออันนี้โอ้ลูโดดทูรูโดดนี่เอาเอิว่ามาเพ่หลอทุกคนลู้โดด น้ำปลาแดดคนน้ำปลาแดดเสียดายแต่บ่มีเห็ดกับฟักหน้งหัวทุนเลยน้ำลายเฮยได้นี่ทุกคนนี่ฟักขยังครับฟักอีตู้ข้าวเสื้อตอนข้าแกงขึ่งๆแล้วมันจะมีหอมทุกคนเลย เป็นอะไรเลิกแ่บอ๋อนี่ทุกคนนี่สุกแล้ววันนี้แกงน้ำไม้มามาองมาใช่ ทุกคนสำหรับคลิปวีโอนี่กะเบ้าทองสีขอปิดไว้นี่คนต้งแห้งทุกคนเลยน้ำโหมทางตอนบานรองสีขึ้นมากทุกคนแต่เนื่องจากว่าบารองสีขึ้นมาพี่กะนอดประมาณสี่โมงไปป่าทุกคนกะเนื่องจากว่าอ่าภาชนะบารองสีกะมันเก่าๆทุกคนเลยอ้าวไปไปทุกคน